กา
Five seconds left. New feed activated.
เอาตรงไหน
รูไหนอะ
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
รูไหนอะ
ลอง
รูเยอะ
ดูนี้ได้ไหม
เหมือนเขาเล่นอามารุเลยว่ะ
โอ้ยเอียกำลังจะยิงเลย เห็นแล้วยิงไม่ทัน โอ้โอ้โอ้
ไม่ตายว่ะคนนี้
เกือบ เออ
เฮ้ยมอน
ไอ้ระเบิดเอ้า
เรียบร้อย
เอา
มอน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตบตาเธอคนนี้
พี่ดูจอมอนอยู่ มันติดต้นไม้
เล่นอะไรกูเนี่ย
มันติดไม่ตอนแรกนึกว่าพ้นเหมือนกันเว้ยแม่งติดปลายต้นไม้
ไม่ได้กลับมาหากูเฉยเลยไอ้เหี้ยกลับมากูมีมีฮาในแต่ไอ้อาร์ตเลี้ยงไม่เห็น
คลิปเดี๋ยวพี่ save ให้ ไอ้เหี้ย พี่จัด
เฮ้ย
อุ้ยกับดัก
ติดตรงไหนอะ
ติดติดตรงบันไดครับ ติดตรงบันไดครับ
โอ้โห
ติดตรงบันไดครับมาเลย ผมรออยู่
ไอ้บูมอยู่ข้างล่างห้องสนุก
มาจริงเหรอ ไม่คิดว่าจะดักหน่อยเหรอ
ไอ้ไม้หันขวาเจอ
บูมอยู่ห้องสนุก
อุ้ยโอ้โห
แล้วเมื่อกี้ที่อยู่ไม่ใช่คนเหรอ
ยิงไปโคตรเยอะเลยนะ
ห้องก่อสร้าง
ไม่โดนสักนัดเลย
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนอยู่หลังคา ผมจิ้มไปตั้งหลายนัด
อุ้ยอันดับหนึ่งของวงการเกมเมอร์
อุ้ยเอาวะอุ้ยตรงไหนตรงไหน
ตายมึงอะเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
เนี่ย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 ขวาขวาอยาอยา
โอ้โห
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
เอาวะ
เอาเด้
ดูดูอันดับหนึ่งของวงการเกมเมอร์
เออเออเออ
อันดับหนึ่งเจอ No Finger
ไม่อยากเห็นคิว ดูยิงนะ
อาร์แม่งยิงยิง
โอ้โห
อันนี้ No Finger นี่แบบ มือวางปราบอันดับหนึ่ง
กูเล่นยี่ไหนกูเนี่ย
โคตรม่อนเลย
ขำว่ะ ต้องเห็นนะไอ้จอมอนนะวิ่งหนีไม่ทันด้วย
มันจะได้
แล้วโอ้เริ่มเกมประกาศเลย กูได้ยิงพี่แฮมแล้ว ยังยังไม่ทันถึงตัวกูเลยตายแล้ว
โคตรเหี้ยเลยสัสมันไม่มันไม่ได้โดนกิ่งต้นไม้เว้ยพี่แต่มันโดนไอ้นี่เว้ย
ขอบ
มันโดน
ขอบหน้าต่าง
นิดเดียวนิดเดียวเองอะ
เดี๋ยวพี่จะไปรี replay ดู มันโดนอะไร
สายเท้านะครับ
ไปพี่ใครมีของเด็กใครมีของเด็กงัดออกมาเลยฮะ
ไม่เอาจริงๆอ่ะลูกนั้นน่ะถ้าเกิดมอนปลาอัดเข้าไปได้อะได้ค่าแฮมนะมันตรงแฮมอยู่พอดีเลย
ใช่มันเพราะระเบิดลูกแรกมันโดนเรานิดนึง
เออ พี่ก็คิดว่าแบบเออได้คิวแล้วได้คิวแฮมแน่
มีเอาวะเปิดให้อะ
ปลายติ่งนิดเดียวเอง
ไปอยู่ใต้ดิน
Drone has found a bomb.
ผมผม
เยเคโดนบีบอยเยเคเยเคโดนบีบอยเยเคโอ้โห
ใครกระโดดวะ
เจอโดนบีบอยเข้าไปหัวร้อนเลย
Five seconds to insertion.
เยสของพี่โดนเซอร์เคิล
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เดี๋ยวจะมานะ
นี่พี่ม่อนสเต็ปใหม่เหรอ เอาไปดีพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
หน้าบ้านเกิดหน้าบ้านเกิดหน้าบ้าน
ต่างสามบานนะ
ใช่ปะวะใช่ไหมหรอ
เขาไอ้นี่ปลายใต้ดินมาละ
เฮ้ยตกใจ
ห้องแดงเล็กห้องแดงเล็ก มีสองตัว
ไอ้คิวมึงยิงกูทำไมโอ้ยแต่ละอย่างกูไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย
อยู่อยู่มันเดินมาตัดหน้า
โอ้กำลังปาร์ตี้โปเลยกำลังได้บิดเลย
ทิวทิวเข้าใจพี่ยังทิวเข้าใจพี่ยัง
อุ้ย
The defuser has
อุ้ย sniper อีหลุดซ้ายพี่ไม้
นี่ไงแมงสาบโดนมาแล้ว
บน
แมงสาบอยู่นอกแต่แมงสาบเข้าไม่ได้
อย่าทำ
แมงสาบอยู่นอก
แมงสาบ
อย่า
มันแมงสาบนิดเดียวยิงไปดิ
แมงสาบอยู่ข้างนอกวางเลยแต่แมงสาบเข้าไม่ได้
เอ้าเปิด
เอ้าลุกไปเฉยเลยเอ้า
อุ้ยเดี๋ยว
เฉียบเฉียบอีกตัวอยู่ไหนฮะอยู่ข้างบน
อุ้ยข้างบนเออ
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
สนุกสนุก
อีกตัวอยู่ฝั่งลงรถ ลงรถลงรถข้างนอกเลนฟอร์สเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สปุตสปุตแล้วสปุตแล้ว
สปอต
อยู่ใต้ดินแล้วพี่อยู่ใต้ดินแล้ว
น่าจะอีกทาง
ปีนได้ ปีนได้พี่แซมปีนได้
พี่พยายามทำให้มันเบาที่สุดแล้วนะ
อยู่ในห้องนั้นแหละ
สบตาเธอคนนี้
ขวา
เหมือนเขา
ทำไมเงียบจังอะ
แน่
ยังไงยังไงยังไงหลุดแล้วหลุดแล้วเดี๋ยวแปะแล้วแปะแล้วแดงแป๊ะเลยแดงแป๊ะ
วางแล้ว
แจนอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
นั่นน่ะ
โอ้ย
ของจริง
ไม่ไม่น่าพูดว่าวางแล้วเลย
เขาปล่อย
อยู่พูดทำไม
ไม่พี่พี่นี่แล้วพี่รู้ว่าแจนจะมา
ไม่ใช่คือได้ยินอยู่แล้วว่าวางก็กำลังจะเดินเข้าไป แล้วพอไอคนที่พูดว่าวางแล้วเนี่ยมันทำให้อีกคนนึงแม่งปล่อย
อย่าโทษกันอย่าโทษกันพี่พี่เป็น step พี่อยู่แล้วพี่ step พี่อย่าโทษกันไม่มีใครผิดไม่มีใครผิดกูเก่งกูเก่งกูเก่งไม่มีใครผิดกูเก่ง
อันดับหนึ่งเยอะพี่อันดับหนึ่งเยอะ
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เอออะไร
ดาดาดาผมดา
ชอบว่ะอันดับหนึ่งวงการเหวมาว่ะ ได้ว่ะ
ใครจะสู้คุณได้วะอันดับหนึ่งวงการชู
อาร์ต
เจ้าสัวต้องจำชื่อ
แม่งสาบมันฆ่าพี่ว่ะ มันโดดออกมายิงพี่ว่ะ
พี่แฮม
ฮะอะไร
ไอคิวมันฆ่าผมอะพี่
เคลียร์กันเองทีมเดียวกันแหละ
อันนี้เรื่องส่วนตัว
มันยิงไม่ดูคนเลยนี่หว่า
ไม่นี่ไงพี่ก็พี่ก็ยิงคืนให้แล้วไงเออ
เออ
ดินได้ดิน
ม่อนม่อนพี่ว่ามันดูแล้วนะมันคงอยากยิงม่อนแหละพี่ว่า
อะไร
โหดจังวะ
อะไร
ทำไมได้ห้องดีจัง
ห้องไหนวะ
อุ้ยอะไรเนี่ยวิ่งกันเต็มเลยเนี่ยเออ
สองฝั่ง
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
เนี่ย
Ten seconds remaining.
ทำไมอ่ะ
Five seconds and counting.
ทำไมลงมาเลนฟอร์สอะ
ทำไมอ่ะ
Op four has
พี่ก๊อฟครับ
located a bomb. Get ready to engage.
พี่เปิดให้ไหมบาสพี่เปิด
ห้องอยู่ข้างบนพี่ แนะนำว่าให้เลนข้างบน
จริงๆตรงนั้นไม่ต้องเลนก็ได้
เพราะว่ามันไม่จำเป็นไงพี่เพราะว่าไม่มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนั้นเนี่ย
โอ้ยเอาอีกแล้วห้องนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย
สบตาเธอคนนี้
แอร์เย็นว่ะ
สวัสดีอาร์ต อาร์ตหรือพี่อาร์ต
ถ้าแอร์ร้อนน่าจะเสียครับพี่พี่ผมว่า
ครับ งั้นก็พูดมีเหตุผลครับ
ครับ
อยู่ตรงเนี้ยอยู่เนี้ย
อาร์ตอยู่นี่
บาย
อาร์ตอีกแล้วมึงไม่ตายวะ
ด้วยอ่ะบาส บาสอยู่ตรงบันได หน้าบ้านอ่ะครึ่งหลอด บันไดหน้าบ้านนะ
Op four has placed
สวย
เฮ้ยยอด
สวยน่ารัก
ว่าไงวะ
โห
เขาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วบันไดขาวบันไดขาว
โอ้ยตรงบันไดไอ้ตรงห้องห้องก่อสร้างก่อสร้างโอ้พี่บู
แมท
เฮ้ย
เออ
สวย
ห้องนอนเด็กนะห้องนอนเด็กระวังห้องนอนเด็ก
เขาอยู่ห้องก่อสร้างห้องก่อสร้าง
เบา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 
ก่อสร้างสองตัวเลย
Defuser located. Disable it.
เกลียดแม่งจริง
สวย
โอ้
โอ้ยตายโคตรถึกโคตรถึกบอกเลยพี่พีโคตร
โคตรจริง ดูแมทยิงนะ
โคตรถึก
เฮ้ย
กระสุนเป็นร้อยไม่ต้องหยุดยิงหรอกไม่ต้องเล็งเดี๋ยวก็โดนเอง
พี่แฮมทำไมอาร์ตมันโหดจังวะ
ไม่ถามมันอ่ะมาถามกูไหมอ่ะ
เออ เออก็จริง เออก็จริงอะไรวะ
เออพี่ก็ไม่รู้มันมันโกรธอะไรใครมาก็ไม่รู้มันเหมือนกัน
ยิงไม่เลี้ยง
ถามไอ้บูมดีกว่าไปถามไอ้บูมดีกว่ามันเป็นอะไรกับพี่มากเลยไอ้บูมอะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้เยดโดค่าเท่ากันเลยอ่ะอาร์ตกับบูมอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
สเต็ปดาร์กโซให้พี่บูม
support support
เราจะดักโต
เฮ้ยพี่บูมดีใจอะวันนี้เล่นกันเองเลยพี่บูมเล่นออกอะ
อ่า
Use your drone to locate
อ่า
อ่า อ่า อ่า
อะไรครับเนี่ย
สแปม
อ่า
อ่าใต้ดินครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ
Found a bomb.
โอ้ยมือสั่น
โอ้โดนอะไรอย่างนี้
โอ้โหยิงใจเย็น
มีอิมแพคมั้ย
มีครับ
ขอหนึ่งครับ
Ten seconds.
ติ๊กครับ โอเคครับ
สวยครับ ขอบคุณครับ
Five seconds to go. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
แมงสาบแมงสาบ
มาแล้วมาแล้วตรงสนุก
ตื่นเต้นจัง
อุ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ครับข้างล่างเปิดดูเบลเลอร์เลยครับ
โอ้ยนี่เป็นห้องสนุก อุ้ยตามหลังมา
ระเบิดอยู่ฝั่งลงรถครับ
ว่าไง
โอ้โหบันไดบันไดบันไดหน้าบ้านบันไดหน้าบ้านแบบมีรถ
พี่จะบอกเลยว่า
ไม่ตายคืนขอคืนหน่อยว่าไอ้บูม
แย่
ไอออนใครวะไออาร์ตเหรอมันไม่ตายสักทีวะ
ไอ้เหี้ยโคตรแสบ
ไม่แรงด้วยนะครับ
แพ้เลยอ่ะ
เล่นอะไรวะเนี่ยวันนี้ไม่ได้เรื่อง
แสบเกิน
มอนมอนยังไม่อยู่ที่สุดท้ายนะ ยังโอเคอยู่ ถึงแม้มอนจะฆ่าตัวตายก็ตาม
คิดท่านอะไร
พี่บูมพี่บูมทำดีแล้วพี่
ครับผม
พี่บูมทำดีแล้วพี่
ขอบใจมากคิวขอบใจมาก
เออไม่เป็นไรพี่น้องกัน
จับปะพี่แฮมจับปะ
เมื่อกี้
อาร์ตอยู่กับ
มอนมอน
ไม่เลือกใช่ปะ
อาร์ตอยู่กับพี่แฮมอาร์ตขึ้นแล้วนะปกติอาร์ตอยู่กับพี่แฮม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หอมแก้มทีเลย
อาร์ตอยู่กับพี่แฮมอาร์ตขึ้นแล้วนะปกติอาร์ตอยู่กับพี่แฮมอาร์ตตกตลอดเลย
จะให้หอมแก้ม
จะสลับ
กด แอล สาม ครับ
สลับ
ก็ครับ
แล้วแต่เขา
แอล สาม รัวๆครับจะสุ่มทีมกัน
เอาอะไรก็ดูไปเลย